มาเที่ยวหันนั้นอันเริ่มแรกเขานั่นเรา
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประมาณวันที่3เนาะครับสวัสดีครับ
ครับ
มาตามเลขโค้งสุดท้ายกับพ่อตีนะพี่น้อง
ถือว่ารอบนี้โค้งสุดท้ายนี่
เสือบนตรงนุ่งหัวร้อน
คัดเด็ดแล้วครับเนาะพอเนาะ คือสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่พอตัวเลขครับคลิปที่แล้ว
เปลี่ยนหน่อยหนึง
เปลี่ยนหน่อยหนึ่งเอาดีแล้วพี่น้อง
เป็นหน่อยหนึ่ง
แต่ว่า
FC ที่แอดมาตาม
ตัวมักยังคงที่อยู่
โอ้
มักยังคงที่อยู่แต่ว่า มาสิเอาบนให้มันเบิ่งให้จักสองสามหางอยู่ดอก
โอ้ยเอาบนให้นำแน่กันว่างกันเพื่อ
เอาทั้งบนทั้งล่างละ
ลองเบิ่ง
ครับ
พอโค้งสุดท้ายแล้วเด้
ทั้งบนนะเดี๋ยว
เพื่อรางวัล ที่หนึ่งเนี่ยเนาะสลากกินแบ่ง บน ของงานจักโมงพอ
6 โมงแลงครับ
โอ้
6 โมงแลงแต่ว่าตอกปัดก่อน6 โมงนั่น6
ครับครับ
โมงแลง6 โมงเช้า
ครับ
ปากกาได้บ้างนะ
บ่
เดี๋ยวขึ้นไปเอาอีกที่ผม
เอาที่ให้ เขียนรถหรือว่า
เขียนนั่งเขียนลงของพ่อกับแม่ก็คือ
เนี่ยเดี๋ยวปากกา
พอละเขียนให้เลย
เดี๋ยวปากกาเนี่ย คิด
โอ้นี่
ใส่อันเก่า
เดี๋ยว มันเคยมีอยู่ตีเลย
เอาอันเข้ามาตามหันไหม
อันที่เฮา
พอแต้มเขียนเนี่ย
เอามางวดแรกไหม
แม่นบ่
งั้นมันเขียนนี่หนีดิ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เขียนนี่ ว่ามันเขียนแค่นี้อยู่บ่
จักเดี๋ยว
เขียนเล่มไหน
แม่นบ่ แม่นแม่น เดี๋ยวกันย่าแม่น
แม่นนี่ตัวนี้พอตีนี่
เออได้75ละ57 ละ
ไม่
เนี่ย
เออ
นะครับตัวนี้แหละ
ตัวเดียวกันตัวเป็นเลขบ้าวแหลมห่วย
เอาวางลง
โทษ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  มาเดี๋ยวบ้าวแหลมที่ให้
ว่ามาว่างลงพี่ ให้หมู่เบิ่งนำแหน่
เขาดูหรอเขากล่องเขาได้อยู่
พี่น้องเบิ่งได้ออันที่อันนั้น
ของเดิม
ของเดิมของเดิม
ของเดิม
ครับ
หางวมหันนะพี่น้องครับผม
ครับ นี่คือของเก่าของเดิมเนาะ
ครับ
ที่คลิปที่แรกนะครับมาตามต้นงวดนะครับ
ครับของพ่อตีนะครับเนาะ
ครับมื้อนี้ก็จะมาตามโค้งสุดท้ายที่ยังอยู่ตัวเก่าบ่เลขเฮาจังค่อยรอติดตามไปนำกันครับพี่น้อง FC
ครับ มาเบิ่งฟันธงครับผม ครับ
อ่ะ
พี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะเอาไว้เทียบเคียงกันครับผม เบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อ
เอา กระดาษมา
ครับนี่ละกระดาษไปเลย
ฮะ
เดี๋ยวเปิดให้เพื่อเดียว
เอาพ่อแต้ม
ว่า มันมีในห้องบ่ล่ะ
มีตัว
อย่าเขียนเอาแล้วพ่อมันสิให้เขียนเอาให้เขียน
เขียนเอาครับเขียนได้ไหม
โอ้ เขียนเอาเนาะ
ครับ แต่ว่า ต้น แรกก็ห่วง มีหกคนมาหลายเนาะ
ครับ
หกมาหลายมัน ก็เลยเบิ่งเออ สงสัยเลขหกเลยเห็นดอกเลยเอาลงให้สองตัว ลงให้สองหาง
เอาแต่วันที่เอาพ่อแต้มเขียนนะ วันที่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ อันพ่อเตรียมเขียน
เป็นวันที่เห็นดิ
เขียนบัญชีเขียนเลขนี่นะ ใจเย็นคุยกันไปก่อน คุยกับพ่อกันก่อน
นางเมืองขี่โพยนี่แหละพี่น้อง
<laughs>
เสียกับพ่อนุ่งเนี่ย
ยังเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยกันได้ลูกหลายคนหลายหัวนมดำเบิด <laughs> ลูกเรียน
สิบ่ได้จีกออกจากกันบ่
บ่ได้จีครับ
บ่ยามเฮามาวางแผลใส่กัน
คันประกบว่านี่สิ
อ๋อ
เดี๋ยวสิมาจะค่อยเอา วิ่งไปรวด หาแซว
ครับ
อันประกบใส่
เอาตัวที่พ่อแบบมั่นใจเลย ฟันลงมาเลยครับ
กุ้งไงน้องหันกุ้งไงน้องหัน 28 น้องหัน
โค้งสุดท้ายเลย เน้นๆไปเลย
คือห่อนบ้านแห่น้องหันอะไรเหมือนความดอก28เนาะ
ครับ ครับ
คือห่อบ้านแห่แล้วปลาเขาแห่แล้ว เรียบกินอย่างดีแต่ว่ามัน สองรอบแล้วว่ามัน
คักแล้ววะติ
บ่มีออกว่าหั่น พอลงไป รอบสุดท้าย
ก็นิดเดียวพ่อ
อันนี้ก็ออกความขาดซ้ำว่าซั่นเนาะ
29ฟันล่างอย่างเดียวฟันสอง
ครับ ครับเอา
ออก 28
เดียวครับ ครับ
มันสุดยอด
โอ้ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
เลยว่าคือจะห่อนวานปลาหมูแห่เนาะ <laughs> ว่าเรียบกินครั้งแรกยังบอกความขาดอยู่
เอาให้พ่อแต้มเป็น ผู้เขียนนะครับพี่น้องซี่ อันนั้นอันเก่าบ่พ่อแต้ม
ไม่ข้างบนข้างล่าง
อันใหม่บ่
ไม่โคกไทยครับ
โอ้ลอกเอาอยู่หั่นบ่
ครับ
ครับรอไว้ครับ
โอ้ เอาคุณพ่อบ่เขียนเด้อพี่น้องซี่ให้พ่อแต้มเป็นผู้เขียน
ครับ พ่อเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ยแดดแดดเบิ่งดู
เราบ่มีเวลาฮอดพักผ่อน
แดดล่ะเพิ่นบ่ค่อยได้พัก
มากัน
ครับ
นั่นฟักทองหมดแล้วบ่พ่อ
หมดแล้วครับ
น้ำบ่ท่วมติ
น้ำเสียมันเน่าแล้ว
อืม
มันเลี้ยงดูได้
อืม
เอาพี่น้องเบิ่งรอซะก่อน มันสิปังแต่อาจารย์เซียนอดี เดไปไกลหลาย
บ่ได้เอาขากล้องมานำบ่ล่ะ
<laughs>
เอาค่อยเบิ่งนำกันชมบรรยากาศ นี่แหละครับพี่น้อง FC แดดร้อนปานใดก็ตามให้พี่น้องเราอยู่ไกลเด้พี่น้อง FC นี่เดินทางมา
ครับ
ลองเอาบนไป
เอาบนไปนำติพ่อ
ครับ
หาลองเบิ่งพี่น้อง FC
นี่
โอ้ได้บนพร้อมมาเที่ยวนี้ได้บนพร้อม
ครับมีบนมีล่าง บนล่างบนล่างล่างบน
เอาครับคุณอะไร
อือฮึ
อืม
ตั้งวิ่ง7
นี่นะมันค่อยครบสูตร
เดี๋ยวเอาไม่เสียเอานะอีเป็ดมั้ย เอามาเพียงเขียนน่ะ
ปา เฮ็ดจั่งใดเอา
เลขบนวิ่งตัวใดพ่อแต้ม
อืม
บ่มีเห็นบ่ วิ่งตัวใดพอเลขบนพอ ก็เทีย
ก็
พี่น้อง FC เพิ่นอยากเอาไป
จังไดล่ะ
แบ่งให้อ้วนนะ
เป็นเลข
เอาลงก่อนเลขบน
ตัวจอตัวเด็ด
แบ่งให้อ้วนสองคน
<laughs> คู่กับขีด มาสุดท้ายมันออก
ก็ยังว่าถือให้อ้วนนำให้จังว่า
สี่เนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ
สี่ติดคู่ว่าว่าแล้วก็ขี้กันมาท้ายมันบอกกันกับ 93แต่ว่าก็
เขียน
มักเจ็ดที่เขาดึงเจ็ดที่เขาล่างว่า
ครับ
460
แล้วบนก็สามหาง
มี37 60 79เนาะบน
ครับ
แสดงว่าบนล่าง7กันนะเลขวิ่ง
ครับเจ็ดที่กันนะเจ็ด
ครับ
ที่กันนะครับ
ใส่กลมๆนี่เขียนบัวเปลี่ยน เข้าใจเนาะซ้ำนี้เนาะ
ครับ เนาะพี่น้อง FC
เอาพี่น้อง FC ครับผม
เอา
บ่าวแหลมมักสุดเลยอยู่หันเลข3ตัว
พี่น้องเบิ่งเด้อบัดเด้อพอเตรียมเขียนแล้ว
ครับ 460เด้อพี่น้องอย่าลืม6 กับ9ครับผม
บรรยายบ่แล้ว
ปีนไว้นำเด้อพี่น้องครับผม ครับรัฐบาลไทยครับผม1 กันยายน 2567ครับผมครับ พ่อตีครับพี่น้องกำลังสิว่าบ่าวแหลมพารวย <laughs> พ่อตีครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับพ่อฟันล่าง2ตัวเดียวครับผมฟันเน้นๆเลยตัวเดียว29ครับผมออก 28 ครับผมครับสำหรับงวดนี้ครับผมครับเลขบนเนาะครับเนาะพอเพิ่นมีบนมาฝากพี่ฝากน้องนำครับผมครับเลขบนจะมี376079ครับพี่น้องครับ
เอาบ่แหลมบอกบ่แหลมบอก
สำหรับเลข3ตัวครับผม406 460ครับฝากพี่น้องอีกนิดนึงครับผมเลข6พ่อเพิ่นกลับให้ในเด้อพี่น้องครับผมเป็น4 490นำเด้อพี่น้องกันไว้ครับผมครับ
ฟังบ่แหลมเบาเด้อพี่น้องเด้อ
079ครับผมแล้วก็3037ครับผมครับสำหรับเลขล่างครับผมพอเพิ่นฟัน7ตัวเดียวนะครับนอกเลขวิ่งครับพี่น้อง FC อย่าเฝ้าสงสัยเลขบนคือบ่มีเลขวิ่งบ่าวแหลมครับผมเลขวิ่งกะพอเพิ่นบ่ได้ให้เด้อครับผมสำหรับเลขบนเนาะครับเนาะครับให้แต่เลขล่างครับผมล่างวิ่ง7ครับ ฟันเน้นๆมากก็มี07ครับผม75ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับพี่น้อง FC ติดตามทั้งช่องของพ่อแต้มพารวยเซียนนาดีครับผมพารวยครับผมกับบ่าวแหลมพารวยก็จะเห็นเนาะครับเนาะครับอันนี้คือโค้งที่2ครับพี่น้อง
ครับ
โค้งสุดท้าย
<laughs> โค้งสุดท้ายครับผมครับ
ครับโค้งสุดท้าย
เอาเบิ่งและพิจารณากันเอา
หาจับรถบัดเนี่ย
งวดที่สองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวดที่แรก
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อบัดบ่แหลมเว้าไปแล้ว
น้ำจิ้มนะครับเอาถือว่า เลขวิ่งแม่นเนาะครับเนาะ
ล่างพี่น้อง 07 75ครับตัวร่อง 29 48 05ครับพ่อเน้น07กับ
พี่น้อง FC หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับเนาะ ตัวใดเนาะทะเบียนรถ
75 นี่ล่างนะพี่น้องเด้อ ส่วนบน
8044
เบิ่งแล้วก็สิแม่นเน้น460เนาะพี่น้องเนาะ60นะครับ เอาเลขบ่หลายหางพี่น้องเนาะบนก็3หางล่าง2หาง ส่วนตัวร่องนี่ก็ มักกับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะบ่มักกับบ่เอาก็ได้เพราะเตรียมมัก2ตัวถึงๆละ07 75นะครับเอาคอยเขาคอยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้ มาซอย ค่ากาแฟพ่อเพิ่นพ่อตีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกเนาะพี่น้องเนาะครับเอาผมขอบคุณอะไรนะพ่อเด้อครับขอบคุณอะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
คำนวณนี่ ครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ ครับผมลาไปก่อนพี่น้อง
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับผม